จีเตะไปเร็วๆเตะไปให้พี่นัทเร็วๆ ไปเอากับพี่นัทเร็วๆเร็ว
ไม่เอาก็จับ
ๆนัทเตะเบาๆอุ้ย มามา จี
ไม่มันไม่ได้แล้ว
เอาเอาบอลมาเร็วๆค่ะ จับมาเลย จับมาจับมา อ่าไอจีโยนโยนโยนใส่ตะกร้านะเตะให้มันโดนตะกร้านะเร็วๆ <laughs> อ่า <laughs> อ่ะเก็บใส่ตะกร้าเลย ไปไปให้พี่ นัดเมื่อยแล้ว